โอเควันนี้เราก็จะมาสอนหา BLUE นั่นเองนะ มันก็จะเป็นอะไรบ้างไปดูกัน แล้วมันก็มีประมาณเนี้ยที่เป็นสีเหลืองๆก็ คือ BLUE ที่เราเก็บมานะ นี่ นี่สวยมากเลย ใครอยาก เออเดี๋ยว BLUE ตัวนี้เรายังไม่ได้ ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาสอนหา BLUE นะว่า BLUE ไปอยู่ตรงไหนกัน BLUE ก่อนแรกตรงนี้นะเนี่ยนะ ทุกคนก็จิ้มไปเลยตรงเนี้ยแบบเนี้ยโอเคนะ เราเก็บมาแล้ว
เมื่อกี้มัน
BLUE พวกนี้เนี่ยที่มันเป็นเรนโบว์เราจะเก็บไม่ได้นะ เห็นไหมมันต้องซื้อนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะ BLUE กล้ามก็เก็บไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ให้ฟรีนะ อันนี้ก็เก็บได้นะเนี่ยเนี่ยเก็บได้ แล้วก็มีตรง อีกเยอะเลย ที่ไม่ได้บอก ตรงนี้ด้วยเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย อันนี้เราเก็บแล้ว แล้วทีนี้เราก็ให้มาเข้าห้องนี้นะ ห้องนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวนะ ห้องนี้ก็จะมีตรงนี้เลยเนี่ยนี่
บ้านอะไรพูดมาจะหอบไปที่ไปไหนเนี่ย
เก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วนะ อันนี้ก็เก็บมาแล้ว นี่มันมามาเก็บตรงนี้ได้ ตรงนี้จะซ่อนอยู่
ฮะ
จะซ่อนอยู่ตรงนี้หน่อย ผ่านมาก็ อย่างนี้เห็นไหมแล้วก็กดเลย แล้วก็
ลุงโทรหามึง
ตรงนี้อีก นี่ แต่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวเป็ดนะจำได้เลย
อืม
เออ แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยตรงที่เป็น YouTube อันนี้นะทุกคนนี่อย่างนี้ นี่นี่นี่ แล้วก็อันนี้นะ นี่นะ แล้วก็เก็บมาแล้วนะอันนี้ก็เหมือนกันเก็บมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี่เป็นตัวนี้ เนี่ย เราใส่แป๊บนึงใส่ไปก่อน อ่ะได้ละ ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนี่ ก็คือของอันนี้นะก็จะเป็นตัวที่ตาย อันนี้ก็ก็ใช่นะ โอเคเดี๋ยวก็จะไปกันเลยไปต่อกันไป ไปไปต่อกันเลย อันนี้นะ นี่นี่ ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเออ ใครเห็นก็มาเก็บได้เลยนะ ตรงนี้ด้วยนะเราเก็บไปแล้วเฮ้ยตรงนี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะ อันตรงนี้ก็ใช่ ไอ้นี่ก็ใช่นะ อยากได้หน้ากากอ่ะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวมีอันอลังการเยอะ ของลับเลย เนี่ยผีใช่ไหม ผีผีผีนี่นี่ เห็นไหม อ่าใช่
ของแม่ก็มีแต่แม่ไม่รับมันไหนมันโทรมาคือกัน
แล้วก็น่าจะมีตรงนี้อีก แล้วมีทางให้ขึ้นไปตรงนั้นด้วย อ่ะแล้วก็ตรงนี้ เอ่อแล้วก็จะมีเยอะเลยนะตรงนี้เอาไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้ไม่ใช่คน เดี๋ยว เอาเป็นตัว ตัวนางฟ้าทุกคนอยากได้ใช่ปะ เนี่ยตัวนางฟ้า เรารู้ว่าทุกคนอยากได้เดี๋ยวพาไปหากันเลย เดี๋ยวพาไปหา ตัวนางฟ้า อันนี้นะทุกคนอันนี้ไม่ใช่ตัวนางฟ้านะแล้วก็มีตรงนี้อีกนะ
อยากได้ก็เห็นใส่แต่ใน
แล้วก็ตัวนี้เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ เราหาจ้ะ อ่าอันนี้ด้วย โอ้มีอีกไหมวะ น่าจะมี เนี่ยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย กดจังวะ โอเคได้ไปแล้ว อืมเรายังไม่ได้พวกโปเกมอนเดี๋ยวเราไปให้ ดูไออันที่เราบอกว่าจะให้นะก็คือไอตัวนางฟ้าที่เราใส่อยู่นั่นเอง ตรงนี้ก็มีนะ แล้วเราพังตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้ก็ด้วยนะพี่แป้งยังไม่ได้หาเลย ตัวนางฟ้าอยู่ตรงนี้นี่นี่ นี่นะตัวนางฟ้าโคเห็นแบบนี้ อามองอัส พอเราลงมาแล้วก็จะเจอกับตัวอามองอัสก็หยิบไปเลย แล้วก็ตรงตัวนี้นะ ตรงนี้ใครยังไม่ได้หยิบก็เอาไปเลย ตรงนี้ อ่าเห็นไหมตัวนี้ได้แล้ว นะ
มา
เฮ้ยตัวนี้ได้ยัง ได้แล้วมั้ง ได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้ด้วยนะทุกคน เราไม่ได้พวกโปเกมอนอ่ะโอ้
เดินเด็กมันยังไม่
อ่าตรงนี้ไม่มี ก็ตรงนี้นะ
กลับบ้าน ไปบ้าน
โอเค ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยตัวตรงนี้จะเป็น เออเดี๋ยวหาแป๊บนึง น่าจะเป็นตัวนี้นะ น่าเป็นอันนี้นะโอเค แล้วก็อันนี้นะ เออแล้วก็นี้นี่ อันนี้เราได้จะบอกไปแล้วนะแต่ว่า เราเป็นคนชอบหลงอ่ะเออ ใช่ใช่เราเป็นคนชอบหลงเข้าใจหรือเปล่า เราขาดอะไรงั้นหรือ ขาดตัวนี้ ตัวนี้แพงไม่ได้ เราขาดโปเกมอนอ่ะ แล้วก็ตัวนี้
มันแม่นสองสามชั่วโมง
ตัวนี้ก็ขาด ตรงนี้ก็ขาดตัวนี้ก็ขาดตัวนี้ก็ขาด นะ
แม่หนูว่าที่เรื่องเห็นมันบอกแม่ตั้งใจ
ขาดโปเกมอนด้วยโปเกมอน
ได้เลย ได้เลย
นี่โปเกมอนนะ
แล้วผมไม่ตังค์ให้เสียค่าเทอมนี่ละค่าสี่หมื่น
ขาดประมาณนะ เดี๋ยวเราไปหาโปเกมอนกันเลย โอเค
แต่อันเก่ากับใส่แง
มันมีอีกเยอะที่ที่ ที่ที่เราไม่ได้บอกนะโอเคนะ
ไปเฮ็ดงานมันก็
นี่
เราก็ประหยัดดอก มันเก่ง
ตรงนี้ก็มีนะ เนี่ย
งานใหญ่ๆได้
ตรงนี้ก็ด้วย
งานของบริษัท
ว้าว ตรงนี้น่าจะมีนะนี่ไง เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอ เหล็กเนี่ย ตรงนี้เข้าไม่ได้ทุกคน เอออันนี้คือแสงตัวเราเอง <laughs> ตรงนี้ด้วย
มีไฟ มีหลายคน
ตรงนี้นะ เราก็ เอ๊ะ เรายังไม่ได้บอก ตรงนี้ใช่ไหม อืม ตรงนี้ก็ได้ อุ้ย นี่ไงได้แล้ว
ร้อยก็ไม่มี
อันนี้เราเราน่าจะเก็บไปแล้วนะ
ไม่มีไปร้อยสาม
อันนี้ก็เก็บไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้ใช่ไหม เออ ตรงนี้เนี่ย
มันร้อยห้าไม่ได้กินยา
เก็บไปแล้ว
ไม่ได้กินยาเบาหวาน
นี่ก็เก็บไปแล้วนะ
หมอเขาก็ได้ให้กินเนาะ
นี่นะ ตรงนี้ก็ด้วย
เพราะว่าแกว่า
โอเค ทีนี้เราก็มาดู ตรงนี้ อุ้ย ตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไว้
ตรงนี้นะ
ร้อย
ประตูนี้ก็จะมีตัวนี้ ไอ้กล้องอะ ไอ้แล้วก็นี้
ไปไปตรวจที่ยาเดือนที่แล้ว
นี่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 แล้วก็ตัวนี้ บานาน่า เฮ้ย ตรงนี้บอกไปแล้ว
แค่ตัวเหลือหกสิบสอง
ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
เจ็ดสิบกว่า
เออ ตรงนี้รีวิวไปหมดแล้ว
บ่ใช่
แล้วมันทำท่าอะไรวะ
นี่กับเขาแค่บ่ใช่
ไหนหาก่อนมีไหม หาก่อนหาก่อน
โอ้พาไทยอ่ะ เขาบ่ให้ใส่
เรามีอยู่แล้วมั้ง เนี่ยไม่มีเลยเนี่ยเนี่ย
เราพระบางอย่างผลไม้บางอย่างกินบ่ได้
อุ้ย ตรงนี้ซื้อ
อันนี้ทุกปี
ฮะ อุ้ย ยังไม่มีเลย เฮ้ หาต่อทุกคน เก็บไปแล้ว
อันนั้นเด้อโทรมาถามเด้อมันว่าจังได
ตรงนี้ก็บอกไปแล้วมั้ง เออ ตรงนี้บอกไปแล้ว โอเค เราขอกลับไปห้องเดิมก่อน ห้องเดิมอยู่ไหนวะ โอเค ห้องนี้ แล้วก็ขึ้นไปเลย
นึกว่าจะมีเสียงนึกว่าเราโทรไปหาพระอาจารย์เอาอีก ฮะ
ตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ แล้วตรงนี้นะ
มึงมายืมเขียดได้เขียดยืมมาให้เหมือนวันพระ
โอเค แล้วก็ตรงนี้นะเอ้ยตรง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 นี้เปิดบอกไปแล้ว
เห็น ข่าวยังหากินถามได้
เราจะหาโปเกมอนนะ เพราะว่าโปเกมอนเราไม่เจอ
แม่บอกให้มัน มันรับแต่เดือนที่แล้วสองหมื่น
ต่อ part สองทุกคนเดี๋ยวไปต่อ part สองนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ
กลับมา
อาจจะไม่ได้บอกหมดนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย